ทียาวๆนะฮะ
ลงไหนเดี๋ยวบ้าง
ถ้าดึกๆก็ถ้าดึกกูไหวแล้วกูมาทันก็เหมือนเดิม
ไหลก็ปีน
โอ้วงจะลายยากยาก
จริง แล้วแม่งวงก็เดายากด้วยแม่งไม่ซ้ายก็ขวา
เอาไปเอาหัวไป
ซ้ายบนขวาล่างนะ นี่
ไอ้เหี้ยปน
ขวาบนซ้ายล่าง
เชี่ยชุดชุดเหี้ยอะไรเนี่ย
เซเว่นนี่ไหมครับ
ชุดเหี้ยอะไร
น่าจะเดือดอยู่นะ
มันก็ไกลอยู่นะ เต็มที่ก็ตีเดียวป่ะมันไกลอยู่อะ
น่ามีสักตีน อาจจะสอง
ผมพูดคำเดียวแหละเขาเห็นกบตั้งแต่ปากซอยอ่ะ
หรือไม่เอา
แล้วแต่ได้หมดอะ
จะได้ไวหน่อยเผื่อไฟจะได้มีเวลาแบบว่าทำอย่างอื่นต่อได้
ไปไป รีเซ็ต นู่นนี่นั่นใช่ไหม
อืมเ
จะ
อ่า
ผื่อไกลวงแล้วมันไม่ไหว
นั่งชักว่าวอยู่ริมตลิ่ง
เออตกปลาตกปลาตกปลา
ตื้อดึงตื้อดึง
ไอ้เหี้ยจะเต็ม
คนเล่นว่าวผิดเหรอวะเฮ้ยเอ้ย
เอ้ยเขาบอกว่ากลางคืนสั่งห้ามเล่นว่าวเนี่ยช่วงเนี้ย
ใช่
ไม่เห็นเหรอ
โอ้แย่วะ
แย่เลย
เพราะว่าเดี๋ยวมันแบบไปรบกวนนะทุกอย่าง
อ๋อ มี
อ้าว
เล่นเล่นเล่นอยู่คนเดียวกองทัพเขาก็ห้ามอะ
อืมโซนๆนั้นเขาห้ามเล่นอ่ะ
เล่นในห้องดูไหม คนเดียวในห้องเลยไหมขนาดนี้เลย
เออ ต้องลองถามเขาดูว่าเล่นในห้องน้ำได้ไหม
เล่นเล่นเล่นในพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้เหรอกองทัพ
อาจจะอาจจะไม่ได้ว่ะปุณ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยชุดแม่งเด่นเกินไปว่ะ
แล้วห้ามแค่กลางคืนนะ
บอกได้เฮีย
ไม่เข้าใจ
มันอาจจะไอ้นี่เปล่าแบบปฏิบัติการกลางคืนงี้
ใช่
ใช่เขาห้ามกลางคืนไงคนเขาไม่ค่อยเล่นว่าวกลางวันกันแบบวะ
ก็ไม่แน่นะพี่บางคนนะ
ก็เลย
อ๋อเล่นเล่นอันนั้นอันนั้นน่าเล่นทั้งวันแล้วไม่ใช่เล่นแค่กลางวัน
ถามเวลาหลัง
โอ้มาสิบสองที่รัก
โอ้เอเคสองกระบอก
เอ้ย รู้ไหมปืนกระบอกแรกกูได้อะไรอ่ะ
ได้อะไรเพื่อน
เอ็มสองสี่เก้า
โอ้โหแปลว่าพี่ก้างได้ปืนอะไร พี่ก้างได้ปืนอะไร
เอเคสองกระบอก
ไอคอมก็ได้
เอเคสองกระบอก
เอ็มสี่มาสิบสอง
เออเนี่ย กบได้เอ็ด
แต่เอ็มสี่กูเกลียดมากตอนนี้
ได้เอ็ด
กบได้เอ็ด
กูได้เอ็ดสองกระบอก
เอาละรอบนี้เราแชมป์
แค่พูดก็พูดปะ
ทำไมใครมาแย่งกูฟาร์มวะ
รอบนี้เราแพ้แล้ว
ทำไมปุ่นต้องมาอยู่ใกล้กู ที่ตั้งกว้างน้องเมืองเบลเลอร์
เอาจริงไอ้ที่ที่เป็นหน้าแย่งฟาร์มที่สุดคือตรงไอ้กบ
ไอ้ปุณบอก
โซนใหญ่สุดในเมือง
อย่ามาแย่งพี่น้อง
ไอ้ปุณบอกมันเหงาพี่ <laughs> มันมันไม่มีที่ไปที่อื่นเหมือนกันพี่
ไม่ละไม่ไม่ไม่หยิบไปเยอะพี่หยิบไปแค่กระสุนเยอะ
กูมีมอต้าน้องคิดให้ดีนะจะมาแย่งพี่อะ
อ๋อพี่ก้างไอ้ปุณบอกแล้วอ่าไม่ไม่เอาอย่างอื่นเลยนอกจากกระสุนเขียว
โอเคได้ได้ถือว่าอนุญาต
แย่งกูกูยิงนะกูย้ำก่อน
แบก แบกก็ไม่เยอะหรอกกระเป๋ายังไม่มีเลยเนี่ย
แย่งกูกลัวระเบิดยิงแม่ง
เอ้ยเจอเรือพายว่ะเราพายเข้าฝั่งเลยปะ
ได้พี่ได้จัดไป
ฮะ ฮะ
ว่าเดี๋ยววงไปไหนวะวงล่าง
เออ
ล่างซ้ายจริงด้วย
วงโพชิงนั่นน่ะ
เนี่ยพายพายอ้อมเกาะ
แบบวง วงมันน้ำน้ำถึงนะเว้ยเห็นปะ
อืม
เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ <laughs>
กูถามจริง
make sense ป่ะ make sense
เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้
กูเริ่มอาร์คเรือกับตี้นี่แหละไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ make sense เหรอ
เมกเซนก็เหี้ยแล้ว
เอ้าก็ น้ำถึงในวงอ่ะ
พายเรือ เออผิดตรงไหนวะ
กว่าจะพายอ้อมไปกูตายก่อนพี่
กบแม่ง
มึงต้องออกตัวตอนนี้แล้ว
ออกออกตอนนี้เลย
ถ้าออกตอนนี้เรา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 จะเป็นหัวแถวนะเว้ย
ใช่
ไปดิ
มันก็พายเรือขึ้นฟ้าดีกบ
ออกเร็วแล้วเป็นแถว
ไปดิ
แป๊บเดียวถึง
โอ้แม็กดำเยี่ยมเลย
ครับ ไม่บอกเมื่อกี้กูทิ้งแม็กดัมมาหนึ่งอัน
พายเรือขึ้นฟ้าแบบตอนนี้ถึงแล้ว
แต่ตอนนี้ปัญหากูยังไม่มีกระเป๋า
น่าเศร้าจัดชีวิต
แต่ปนปนปนกระเป๋าปนกระเป๋า
กบเคยเจอไว้เฮีย
เคย
เรือบิน
ไม่เคยเจอว่ะ มีอะไรอย่างนั้นด้วยเหรอ
สมัยก่อนนะมี
ตายม้ากูมีกระเป๋านะปุน
ก่อนที่เราจะมีพาราไกลเดอร์นั้นเรามีเรือบินมาก่อนนะเฮีย
โอเค
แต่ก็ต้องไม่ใช่เรือ แต่ไม่ใช่เรือพายนี่
ก็ใช่ก็ตอนนั้นยังไม่มีเรือพาย
เออถ้าเป็นเรือบินแบบนั้นอ่ะกูกูกูเคยเห็นคลิปอยู่ เอ็มยี่สิบสี่ แจมแจม
โอ้ยคูณสามยอดรัก
นี่กูขาดคูณอย่างเดียวนะ
คูณเออวะ คูณสามยอดรักที่อะไรอะยอดรักกูต้องมา
เอาคูณสองป่ะกบ
คูณสามกู
เราคูณอะไรที่มันแบบไกลๆหน่อยได้ไหม
คูณสอง
คูณสองจุดห้าเอา
ไอ้เหี้ยถ้าคูณสองกูเอา red dot แล้วกด กั้นหายใจเท่ากันเลยปุน
แคนเซอร์เฟล
กบฆ่ามัน
ฆ่าใคร <laughs> ให้กูฆ่าใคร
เบอร์เดียวอยู่นี่นะพี่กัง
คอมเพนเออาร์ใครเอา
แต่พี่กุ้งเนี่ย
mark ไว้เลยเบอร์รี่อะ
คอมเพ
เก็บ
หาไม่
นเออา
ไว้ให้
เจอหรอก
ร์ใครเอาพี่ชาย เอาเปล่า
เอา
โอเค เก็บไว้ให้แล้ว
มาไว้เลยเดี๋ยวไปเอามีคูณสี่บ้านนี้นะ
ไม่เก็บไว้ให้แล้วมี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 กระเป๋าอยู่
คูณสี่เบอร์ริวอยู่ในบ้านนี้ เดี๋ยวอาร์เอา ถ้าพี่กังเลือกลงบ้านเนี้ยพี่กังจะได้ปืนแบบบิวครบจบแล้ว
เออความผิดกูเองอะ
มันไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่แล้วคอมมึงก็รู้
แล้วในบ้านยังมีคูณแปดด้วยนะไอ้เหี้ย
หลังเดียวเหรอ เอ็ม สี่ เอ้ยอะไรนะ
เบอร์ริวเอสอาร์คูณแปดอะพี่
เบอร์ริวเอสเอลคูณแปด
ไม่มีเรือนะตรงนั้นมีเรือนะ
เราไม่ใช้เรือปุนไอ้
<laughs>
อย่างแรกมึงต้องเข้าใจไปก่อน
ไม่เรือ เรือยนต์ด้วยนะนั่นน่ะ
ใช้เราพายเรือเข้าวงกันโอ้
ข้างเมืองมีรถ แม่งเอ้ย
หรือเราไปทางเรือดีวะ
เหลือดิวะ
นั่นแหละเรือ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 นี่ผม mark ให้แล้วอะ
ก็ถ้าเรือมันต้องไปตั้งแต่ตอนนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนี้เราไม่ใช่เรือพายไงเราเราเราจะเร็วขึ้นนิดนึง
ไปแล้ว เรือเรือยนต์เนี่ย
นิดเดียวไง
เรือยนต์บึ้นๆไปเลยบึ้นๆ บึ้นๆ
ไหนเอสไหนได้มาวะคอม
ชั้นสองในห้องน้ำพี่
อ๋อโอเคคนทุกห้องจะไปห้องน้ำ
ถึงว่าหลังแตก
ว่าแล้ว
พี่ว่ามันได้เวลาแล้ววะ
ด้วยเวลาอะไร
ที่เราเราต้องไปขึ้นเรือ
เบนเดดอยู่ไหนวะ
ไปคอม
ไป
ปูนปูนไปด้วยเปล่า
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ถ้าถ้าใครไม่ไปก็ไปไปอยู่อยู่นี่ไป
เดี๋ยวเราลงน้ำเลยหมั่นไส้
ไปไปไปเป็นหัวแถวหัวแถว
แม่ง <laughs> กูเหนื่อยว่ะ <laughs> กูเหนื่อยเหมือนกันนะ
ประเด็นคือน้ำมันพอเข้าวงหรือเปล่าดีกว่า ปัญหาไม่ได้กลัวเลยนะน้ำมันเนี่ยแหละ
อ่ะกูมีน้ำมันถังให้อ่ะ
เออได้อยู่
พอว่าถังหนึ่งอะ
ในในเมื่อมันออกไม่ได้ก็เข้าร่วมแม่ง
ทำไมขึ้นเลยไม่ได้วะ
มาอย่างน้องจะไปไหมนับสาม
เร็ว
วิ่งแล
ส้อง
ววิ่งเร็วสุดแค่นี้
ไปไปไปทิ้งแม่งไว้กัน ไอ้ไก่ยางมาเร็วๆดิเฮียลอยน้ำเองก็ได้ไปสภาพขนาดนี้
กู กูวิ่งเร็วสุดแค่นี้
ทำไมมันดูไม่วิ่งเร็วขึ้นเลยวะ
กูวิ่งเร็ว
ๆเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มึงวิ่งยัง
สุดแค่นี้
ถ้ายิงถ้ายิงอย่างงี้ติดติดเพื่อนปะ
เออติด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 แล้วก็ตายตายตายยกลำเลย แล้วก็ชุบตรงนี้เลยนะที่ชุบอยู่นี่ แล้วแล้วก็เข้าวงปล่อยให้กับมันนั่งเรือไปคนเดียวเราสามคนเข้าวง
ชุดแม่งเหี้ยมาก เหี้ย ชุด ไอ้เหี้ยตอนแรกแบบเหี้ยชุดอะไรวะแซลมอนเหรอ
เฮ้ยมีคนชุบตรงนี้ด้วยว่ะเห็นเห็นป่ะ
มันน่าลงต้นวงเลยพี่
สมมติถ้ากูกดชิปเนี่ย จะรอดหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใช้แบบที่กับกัมพูชาไปแล้วกันนะพี่
หรือกูไม่ควรกดแล้วคอม
แล้วมัน กดก็ได้พี่ไอ้กดมันเอาน้ำมันมานี่
เออ ใช่เอาน้ำมันมาให้ถังหนึ่งใช่
กดมีใช่ไหม งั้นก็กดไปก่อนแล้วกัน
เนี่ยยิงยิงกับกัมพูชาไปเนี่ย
แล้วค่อยไปประหยัดตอนนู้น
ยิงพุ่งไปอ่ะ
ไงมึงเห็นชุดกูแล้วยิงออกปะล่ะ
ให้กดยิงเลยปะล่ะ
เดี๋ยวมันแฟบยา
โกมูโกมูโน
กดวงแม่งเข้ากลางเกาะ
ไปทำอะไรไม่รู้กูปิดเสียงเกมแล้วกูไม่ไหวแล้ว
กูถามจริงเหอะมันเร็วกว่ารถไหม ไม่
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 ใครใครบอกมึงว่ามันจะเร็วกว่ารถ
แล้ว แล้วทำไมมึงใช้เรือกันวะ
ไม่เคยพูด
เอางี้เราถามงี้ดีกว่า ปกติมันลงก่อนเราไม่ได้มาไอ้เหี้ย ถ้าไม่ได้กล่าวหาเดียวอะ
ในเมืองมีคนเนี่ย
เคยมีไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า ลองดู
ยิงไม่กั้งไหมวะปน
ยิงได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ข้ามหัวไปดิ ได้วะ
เกมนี้มันยิงเพื่อนได้นะมึงอย่าลืม
เนี่ยเพื่อนอยู่ข้างหลังก็ยิงได้เลย
อืมปล่อยมันไปเถอะ
เรามันหน่วยซิลอยู่แล้ว
ไม่เอาซิวเพื่อนอย่างเหมือนเมื่อวานก็พอแล้วพี่ถือว่าขอ
เนี่ยตั้งค่าอย่างมั่นคง
ชุดแม่งหน้าชุดแม่งหน้าเจาะว่ะ
ตั้งค่าอย่างมั่นคง
กบชุดแม่งหน้าเจาะ
ท้ายเรือเนี่ยเดี๋ยวดูแลเอง
ถ้าถ้า ถ้าดูไม่ทันรีบบอกนะเดี๋ยวจัดการให้ ครึ่งถังแล้วยังไม่ถึงเลย
เพิ่งออกมาจากตรงนั้นได้นิดเดียวเองพี่
ครึ่งทางแล้วยังไม่ครึ่งทางไอ้เหี้ย เผลอๆน่าจะได้ได้ปักเข้าแถวเนี้ย
เฮ้ย
กบมีน้ำมันไหมเหรอ
โอ้โห
โอ้ไม่
งงอย่างเหี้ยเลย
วงปกติมากคุณ
ก็ยังมีน้ำอยู่นะเว้ย
ก็ยังมีน้ำอีกนิดนึงอ่ะ
พี่กั้ง
ก็ยังมีน้ำให้เข้าไปแทงแมรี่เฟียได้อยู่
อะไร
วงจอยังทันนะ
มึงมึงมีน้ำมันหรือเปล่า
โอ้ มีมีมี ต้อง
กำลังคิดอยู่ว่ากูควรกดชิปต่อหรือว่า ยังไงดี
มันวงสองแล้วนะ คือถ้าพี่กั้งไม่ทันจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมีเรือร้อยอยู่แถวๆนี้ลำหนึ่ง
เนี่ยกูคิดอยู่ว่ากูจะเปลี่ยนเรือก่อนหรือว่าจะให้มึงเติมน้ำมันก่อนดีไง
ขับอย่างเงี้ยผมว่าต้องเปลี่ยนเรือน้ำมันไม่น่ารอดน้ำมันไม่ใช่ว่าเต็มถังปะ
น่าจะได้ครึ่งเดียวด้วยมั้งกูว่าเผลอ
เฮ้ยใครยิงวะ
ๆไม่มีมึงก็อย่ามาโนไปเองดิเหี้ย
เบียร์พุ่งมาพุ่งเลย ด้านด้านซ้ายมีรถนะ
ใช่ตรงนั้นมีรถนะพี่กั้ง คิดดีๆ
เอลเบะ จงเลือกมา
เอฟ ดับเบิลยู Gaming
แบนเดดหมดแล้วนะพี่กั้ง
โอ้แบนเดดแบนเดดพอหรือเปล่า
ไม่ไว้ใจอ่ะกบกด F ดิ
ฮะ
เดี๋ยวมีเรือเรืออยู่หน้า
ไม่ไว้ใจก็กด F
ไม่เอา
ข้างหน้ามีเรือเราเราเราจะเปลี่ยนลำกัน
ไม่เอาเหี้ยแล้ว
เฮ้ยยังมีน้ำอยู่ยังมีน้ำอยู่
เข้าวงไปน่าจะโดนตี
ไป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 
จิ้ม first aid ก่อนทีทีหนึ่ง ปุณจะขับใช่ไหมถ้าไม่ขับก็ออกมา
ขับเองขับเองอ่ะ พี่จิ้มเอง
ปุนปุน
เอ๊ะเป็น
ไปไปเลยไปเลย
นะ
ไปเลยปุนไปปุนไปเลยปุน
ไปนะ
ปุนไปเลยไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรอยู่ล่ะ แบนเดดหมดอ่ะ
อยู่บนเรือเฮียใส่ไม่ได้เลยเฮีย
เอ้มันปั๊ม first aid ได้แบบนั้นในเรือ
มันปั๊มไม่ได้ดิพี่ยัง
แต่ถ้าเรือจอดปั๊มได้เลย
ก็จอดไง
เรือจอดพร้อมกันปั๊มได้
จอดจอดปั๊มแล้วก็ปั๊มไหม
ต้องพร้อมปั๊มพร้อมกันอ่ะ จะปั๊มอ่ะ
เมื่อไหร่กูจะถึงเนี่ยเฟสสองปีเสร็จกูดูทรงแล้ว
บีบเสร็จกูว่ายังไม่ถึง
ใช่ไง
งั้นก็ต้องจอดปั๊มปะไม่งั้นแตกใช่ไหม
ใช่
ใช่
รอก่อนรอก่อนไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เนี่ยรถที่น่าขับจริงๆไง
เนี่ย ตรงนี้ก็มีรถนี่นะ <laughs>
อะไรก็ได้ถ้าจะเรือเกยฝั่งเมื่อไหร่ขอแบบใกล้ๆถนนเลยนะอย่ามาเกยแบบเกยแถวนี้นะวิ่งวิ่งเหนื่อยเหมือนกันนะ
จะปั๊มยังต้องปั๊มยังยัง
เราจะจอดไหม
ยังยังยัง
มึงต้องจอดให้นิ่งที่สุดนะปุณ
เฮ้ย
มึงไม่ต้องเกยฝั่งนะมึงแค่กดเบรกก็พอนะเว้ย มาจอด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  กดค้างเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องลงปั๊มเรือไปเลย
ไม่ลงไม่ลงเหรอ
เออมันปั๊มบนเรือได้อ้าวช้าแล้วปุนเนี่ยมึงไม่ได้เป็นหัวแถวแล้ว
ได้ละ ไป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 
พันยาไอ้ปุณมีแพนเดจ
อ๋อมึงมีเป็นเป็นเดทใช่ไหม
มีไม่เน็ตมีไม่เน็ตอีกห้ามีไม่เน็ตอีกห้านู้นเลย
มาปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อน
ไปเลยไปเลย
เต็มเต็มหลอดพอดีห้าอัน
เดี๋ยวไปอีกห้า
วงจะไปประกาศแล้วนะ
สู้ สู้
รู้แล้ว
สู้ สู้
ยังมีน้ำอยู่เห็นเปล่า
แหมเย็ด
ทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
โอ๊ยไม่ไม่ไม่แล้ววงเมื่อกี้แม่งค้างสี่สามมาตั้งนานแล้วนะ สี่สามไม่ลดด้วยนะ
โอ้
ทันจริงเหรอวะ
นั่นสิ
ไม่ทัน
ก็ไม่ทันนะ
คืออาจจะใช้เป็น first aid อีกสองอันอะโดยประมาณอะน่าจะ
วงสัตว์
เออ
เข้าเข้าวงพอดี
ต้องจอดปั๊มว่ะถึงถึงจะได้เนาะ
ใช่ต้องสองอันอะสอง first aid ไปถึงก็
ได้อยู่ได้อยู่
ยาวพอดี
ต้องจอดแล้วต้องต้องจอดต้องจอดต้องจอดจอด
มาเลย
เนี่ยสอง first aid มีสอง
สามสอง
first aid พอดี
กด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  spam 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 เพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นวงใหม่ไปเดี๋ยวมันจะรุนแรงแล้ว
ไอสัตว์ว่า ถ้าไปอยู่ดีไม่ cancel วะน่ะไอ้เหี้ย
เออมันเรือมันขยับนิดนึงมั้งโอเค
ไปเร็ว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 
มึง อี
ไม่ได้เป็นหัวแถวแล้ว
เรือแม่งแบบกระตุกกระตุกนิดนึงใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่ใช่
ถ้าไม่ทันมีทางออกให้อยู่ครับ
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ทางออกไอ้สัส
ที่มันสี่สามตอนนี้มันสี่ห้าแล้ววะ โอ้โหแล้ววงแม่งไปจอดใต้สะพานไอ้เหี้ยแล้วที่เหลือค่อยว่ากัน
ใช่เออเอ้ย
อันนี้ก็ได้กบทางออกอยู่มือเนี่ย
นั่นก็ไม่ใช่ทางออกไอ้สัส ระวังเรือใหญ่ชนเรือนะมึงเจ๊งเลยนะเนี่ย
ภาพ ภาพย้อนนี่เหี้ย
มึงต้องเลือกจอดดีๆเลยนะเพื่อนนะ
น่าถึงแค่ตรงหินแล้วเราต้องแวะปั๊มยารอบหนึ่งก่อนแล้วค่อย
อ่า
ไปต่ออีกที
ใช่
เรือมันก็งืดงืดมา
เรื่องหินต้องจอดแล้วแหละอี
ปั๊ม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 
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วไอ้เหี้ยหยุดอีกไอ้สัส เรือขยับนิดนึงก็ไม่ได้เย็ดเป็ด
ทำเพื่ออะไร
ไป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 
ไป
กบกบกินยาน้ำดิกบไม่กินยาน้ำอ่ะ
ทำเพื่อ
ปลามาฟูฟูอ่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่ได้ยิงกับใครเลยไอ้สัตว์
ดีแล้วเอายาแบบ เอายามาหกอันเลย
เออ
เผื่อไว้แล้ว
ไอ้ปุนไม่มียานะ
เอ้ยบนสะพานมีรถข้าม
บนสะพานตีกันอยู่นะ
เออเรื่องแม่งก่อน เออเรื่องแม่งก่อน
ไปเอ้ยไปใต้สะพานมีเรือวะ
เรือสปอร์ต
เรือเรือ drop เรือ drop เรือ drop เราไปจอดแถว
มีวิ่งคนวิ่งอยู่วะส่องให้ดีดิ
เอาไงดี มีทางขึ้นตรงไหนได้บ้างวะ
มีทางขึ้นได้ทางเดียวเลยคอมในวงกันนะ
จะไม่ขึ้น
ตรงนี้เลย
ยึดเป็ดยึดเป็ดยึดเป็ด
หรือหรือเราจะไปตรงโอ้ไม่ยากมากเลยวะ
อย่าแม่งตรงนี้แหละ
ต้องขึ้นต้องขึ้นฝั่งนี้แล้วต้องขึ้นนี้แล้ว เหี้ยหลบใต้สะพานหลบใต้สะพาน
วันนี้บนบนมากูมากู
กูไม่ไหวกับชุดตัวเองเลยได้ไหมเนี่ย
ระวังนะแม่งส่องมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแม่งหยอดระเบิดมาระวัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยมันโคตรเจ็บ
เดี๋ยววะ
บนหัวฝั่งซ้าย
จุบที่ไป
ปุนชุบก่อนปุนชุบก่อนปุนชุบก่อน
cover cover cover
ก็ไปแม่งงั้น
ชึบชึบ ชึบชึบ
ไปไป
มาชุบต่อชุบต่อคุณ ฆ่ามันฆ่ามันอย่าไปกลัว
เอาที่ซ้อมเกาะปะ พื้นดอกไปที่พื้นดอกไปที่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้องต้องต้องสู้แล้วไม่มีเวลาแล้วปน อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อุดรูด้านบนกันกูจะได้ไปเดินได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ไอ้ปุ้นมึง
สัตว์เอ้ย
ขึ้นได้ทางเดียว
เดี๋ยววะ
นึกว่าอยู่บนหัวไอ้เหี้ย
พี่งั้นเอาบูชิปน้องไปด้วยนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่ด้านด้านใน
ไม่ได้ปล่อยมือไม่ได้ เต็มที่ได้แค่ฆ่า
ถ้าเอารถมาแต่แรกเราได้ไปไกลกว่านี้เปล่า